Hello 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 hello. ฮัลโหลสวัสดีครับนี่สู่ Unturned อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Unturned นะครับวันนี้นะครับเรามาเจอไอตัว พี่เบิ้มนะครับ เห็นพี่เบิ้มไหมครับตรงนั้นนะ เห็นพี่เบิ้มของเราไหมครับ พี่เบิ้มเป็นยังไงนะไปดูกันดีกว่านะครับ วิ่งหน้าวิ่งครับ สวัสดีครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้มครับพี่เบิ้มเบิ้มครับ พี่เบิ้ม ดูดิเห็นปะมันใหญ่กว่าตัวปกติขนาดไหนครับ เห็นความใหญ่ของตัวปกติ ตัวนู้นกับตัวนี้ไหมครับ มาฆ่านะครับอู้ทำไมไม่เดินวะ เอ้า เกมเป็นไรลูก ดูดิ ตัวอื่นมันยังได้ยินอ่ะ แล้วทำไมตัวนี้มันไม่ได้มาวะ โอ้โห โอ้โห กระเด็น กระเด็นชิบหาย เกมเป็นไรลูก มา ใครต้องมีเรื่องเคลียร์กับเจ้า โอ้โห 64 experience ว้าว สุดยอด โอ้โห ระเบิด อันนี้อะไร มา อันนี้อะไรครับ เป็นไลท์หรือ what อ๋อ โอเค งั้นไปเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าครับ ปิง ปริง อันนี้มันเป็นไฟฉายเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ เอาไฟฉายปกติปิดไปเถอะเนาะ นี่ได้ไฟฉายมาทุกอันเลยครับ ยิ้มสิครับแบบนี้ มาปริง แล้วก็ปริง โอเค นี่เรียบร้อยครับ อันนี้ scope ขนาด8เหรอ scope อะไร นี่เราใช้ scope อะไร 7โยนทิ้ง ทิ้งไปเถอะ เนาะ8เอา8ออกมาครับ8เอา8ติ้ง ตึงตึงตึงมันแหลกอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ขับรถเล่นอยู่ดี เจอ magazine นี้ ใช่เลย เป็นตัวฉันเลยบีสามารถปิดเปิดไฟโอเค นะถอดแม็กกระสุนออกมาก่อนเถอะ อ๋อไม่ใช่ ถอดแม็กกระสุนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็คราฟเข้าด้วยกัน ปิ้ง ปิ้ง โอเค ได้กี่นัดเนี่ย นี่ก็ดับๆไปเถอะเนาะ นี่ก็ กรึบขึ้นมานะครับ let's go กานิเย่กานิเย่ไม่ปาเล่นครับ ใช่ไหมลูก กานิเย่ โอ้เจ้าเราซอมบี้มานี่มาแดกกันเลยป้าป้าป้า ตุ่ม ทำไมมันกระเด็น fail แบบนี้วะ นะครับ กระเด็นโคตร fail โอ้ ตีกูได้ไง มันตีผมได้ไงอ่ะ ปล่อยมันไปนะผมเลือดก็ regen นะตอนนี้นะครับ skill ของผมนะครับอัปเกรดเต็มเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เหลือ82 skill นี่ครับ skill นี่ครับอัปเกรดเต็มแล้วนะครับจะได้ achievement support นะครับ เก็บ achievement เล่นนะครับเป็น support เลยนะครับโอ้16โอ้16โอ้16มันต้องมีอะไรแปลกๆในนี้แน่เลย ขอบคุณครับ โอ้โห16ไม่มี sniper ให้ใช้แล้วมี scope ขนาด16มาให้ ผมนี่ตบมือแปะแปะแปะเลยนะครับอันนี้อะไรครับ Pick up red dot red dot นะเก็บไปก่อนก็ได้อะ โอ้โห ขนาด16คูณ นี่โอ้โห night vision ผมนี่รีบถอดอู้อ้าวชิปห้อง ห้อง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  ผมก็ลองเลยกู อันนี้อะไรเราใช้อันนี้ดิ อ๋อ ขึ้นมาสิลูกอ๋อ ของเต็ม นี่ก็ drop ไปนะครับไม่ใช้แล้วนะครับ ตึ๊ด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  ก็จะปืนของที ตึ๊ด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 เราต้องจัดของใหม่เลยนะครับสุดยอด เลื่อยไฟฟ้าก็เก็บไว้ใช้ก่อนก็ได้นะครับตอนช่วงนี้นะครับ นะครับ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  คือเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์นะมันมีประโยชน์นะครับในการแบบป้องกันตัวเองนะครับ มันมีประโยชน์จริงๆเนาะ สำหรับใครที่เล่นเนี่ยจะรู้เลยว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ อ๋อขึ้นมา อันนี้ก็จัดของเรียบร้อยเนาะ scope ขนาดอันนี้มันจะเอาไปใช้อะไร ไหนลองดูดิ มิสเตอร์หนึ่งนะครับ ตัวทีนะครับเปลี่ยนเป้านะครับ <laughs> ชิบหายเล็งสกไกลขนาดนี้ไหนมาลองเล็งไกลๆอะไรไกลๆดิ ห้องซิงนะบิด ก็เล็งดีเท่าเดิมนะ ต้องตามจริงต้องใช้ sniper ด้วยไง นี่เราไม่โอ้โหมาเป็นขบวนพาเหรด ขบวนพาเหรดขบวนพาเหรด ทำไมมันกระเด็นแบบมันกระเด็น fail มากอ่ะ เฮ้ยนี่อุตส่าห์อัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับกระเด็นแบบ super fail อ่ะ ฮะเราเก็บ อะไรมา นี่กระเด็นแบบ super fail มากเลยนะเนี่ยโอ้โห pick up pick up นี่ครับ โอเค กาดีอ๋อไม่ใช่ smoke ดี everyday smoke ตั้งแต่หน้าจอเราเลยนะครับ ที่นี่มีอะไรให้ผมเก็บบ้างไหมลูก มีอะไรบ้างมองไม่มีดูไหนมาลองเล่นเป้าดิ เห็นว่ามันมี achievement นะครับ แต่ achievement นี้ผมว่าน่าจะทำไปตั้งนานแล้ว ไหน มา เล็งแม่งตั้งแต่ไกลๆดีจุบ เล็งไกลๆแม่งก็ไม่ได้ มา เริ่มเล็งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ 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 นั่นเลย โอ้โห มาจากไหนกัน อยู่นี่อย่าไปทำลาย sandbag ของกูดิ ขอบคุณครับ sandbag ปึก คือตามจริงเนี่ยว่าจะยึดที่เนี่ยเป็นฐานนะ แต่ก็แบบกลัว มันน่ากลัวนะครับที่นี่ ใครจะบ้าเอาที่นี่เป็นฐานบ้าง มันมีแหละ ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์นะ ปิง ปิง ปิดไฟไว้นะครับ smoke ดี everyday เลยนะครับ มาเสียลูกกระสุนเล่นกันดีกว่านะครับ smoke ดี everyday smoke ดี everyday กระปับไปแกะเอ smoke ดี everyday smoke ดี everyday เนี่ยคือการแบบให้มันมีการเล็งหัวนะครับ เล็งหัว ทุกๆตัว เอา เอา ไม่รู้ละ ยิงแม่ง2นัดนะครับ ไป หาย smoke ดี everyday แล้วครับ smoke ดี everyday เอาปีนไม่ได้ smoke ดี everyday มันปีนได้นะครับ อันนี้มันปีนได้ อันนี้ปีนได้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรทำแล้ว แค่มาถ่ายคลิปว่าเจอตัวซอมบี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เทอะทะแล้วนะครับ แล้ว อู้ smoke ดี everyday มันตีไกลเกินไปไหมวะ กูนี่เห็นแล้วแบบปวดจิต ก็ smoke D everyday ออกไปนะครับ แล้วก็ครับนะครับแล้วก็นี่นะครับ โอเค ประดอบนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ไป reload ลูกกระสุนเล่นนะครับ red dot อ่ะมันอันเนี้ยมันน่าจะใช้สำหรับ red dot ด้วยซ้ำนะ แต่มันก็แบบยังไงอ่ะ ไม่รู้ดิ นี่อันนั้น ไม่ปืนเยอะจุงดุย เก็บหน่อยก็ได้อะเก็บมาทำเป็นเศษเหล็กนะครับ ไม่ได้เก็บไปทำอย่างอื่นเนี่ยเก็บไปทำเศษเหล็กนะครับ smoke ที่ระเบิดก็ปาทิ้งแล้ว มา มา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  ฮะ โอโล โอโล fuck you มันเล่นเอาปืนหลักของเราไปนั่ง craft ครับ ดีใจครับ ดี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 มากครับ ดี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  มันเอาปืนหลักของเราไปนั่ง craft อ่ะ ซ่อมปืนนี้แทนไม่ได้วะ ตอนนี้เศษเหล็กไม่พอ เดี๋ยว smoke ดีไปเดนะไม่ใช่ดิ ไล่ แล้วก็ครับซะนะครับ โอ้โห เสีย feel เลยนะครับ feel กูมาเกี่ยวที่อะไรวะ ปืนแม่งก็อะไรเรียกว่าอะไรอ่ะ ปืนก็ กระจอกก็ง่อยเลยนะครับ ชีวิตนี้ดีดีมากครับ แล้วก็สุน แล้วก็โยนทิ้ง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าวางใจจุดจุดจุดหนึ่ง ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องการสอนละ34 นัดก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ มา คือไฟมันหายไปเลยอ่ะ เข้าใจ feel ไหม อ่ะ scope 8 นิ้วมาใช้ก่อนก็ได้อ่ะ แล้วก็ทิ้งกันเก่าไปนะครับ ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ คิดหนักเลยปืนหายไปกระบอกหนึ่ง โอเคนะ พอ หมดแล้วเนาะไม่มีแล้วเนาะ เนาะเนาะเนาะ นะครับมาเดี๋ยวผมค่อยกลับมาใหม่นะครับ มีใครมาถ่ายเล่นว่าเจอตัวประหลาดแล้วนะครับเจอไอตัว อีตัวนะครับอีตัวนะครับโทษนะครับ เจอไอตัวใหญ่แล้วนะครับเมกาซอมบี้อะไรทุกอย่างนี่แหละตัวใหญ่นะครับฆ่าทีเดียวแม่ง อันนี้คือมันคือเราใช้พรีเมียมใช่ไหมล่ะพรีเมียมเขาจะคูณ2นะครับตามจริงมันอาจจะได้สัก32 เนาะเราได้64 experience นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้32 experience นะสำหรับ account ปกตินะครับนอกนี้เราใช้เปิดอะไรอะ premium account นะครับในการเข้านั่งเล่นเกมนะครับ ก็มันเป็นพรีเมียมเราก็ได้มาอยู่แล้วเราก็ใช้ไปสิกลัวอะไรเนาะเราใช้ของแท้สนับสนุนของแท้นะครับ นี่พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่ากูใช้ของแท้ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ส่วนไหนของโลก ไหนอยู่ส่วนไหนอยู่ส่วนไหนของโลกละเนี่ย มันอยากเอาเซโยโอ้โหมันกระเด็นเวมันกระเด็นเวอร์ไปไหม Unturned Update มาแต่ละครั้งนี่กระเด็นเวอร์มากเลยนะครับ ทุกครั้งเลยดีกว่า ไม่ใช่เกือบทุกครั้ง มันกระเด็นเวอร์มาก ไม่มี มาเราใช้ night vision หน่อยดีกว่า ประมาณนี้ scope 7 นิ้วใช่ไหมล่ะ เก็บมาได้อะ เราใช้ night vision แทนก็ได้นะครับช่วงนี้ เยี่ยมเลยนะครับ night vision สีเขียวนะครับนี่ก็รถที่เราขับมานะครับ รถที่เราขับมาไปเดี๋ยวค่อยไปต่อกันช่วงหน้านะถ้าผมเจออะไรแปลกประหลาดสุดพิสดารนะครับ นี่ครับสิ่งที่แปลกสุดพิสดารที่ผมบอกนะ ยิงหนึ่งนัดนะครับซอมบี้ปลิวกระเด็นไปรอบโลกนะครับคอยดูกันนะครับ มันปลิวเวอร์ คือ Unturned เจ้าตั้งค่าอะไรมั่วเปล่า วี แบะ ไปถึงไหนอ่ะ ดูดิกระเด็นนี่ก็กระเด็นเข้าร้านนะโอเคหน่อย ตึ๊บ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 เย่เย่ มาดูซอมบี้ตัวนี้นะครับว่าจะปลิวกระเด็นขนาดไหนนะวิจิปะวิจิปะวิจิปะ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  กระเด็นโคตรไกลบอกเลย นะครับ วันนี้แค่มาเล่นทำเป็นคลิป part ที่12เนาะแบบ มันว่างอ่ะ แล้วก็แบบค่าประสบการณ์เราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนาะเราก็เก็บไว้ตอนเราตายนะครับ เก็บใช้ตอนเราตายไม่ตายเว้ย หัวสมองต้องกระเด็นนะครับ ไม่มีอีกไม่มีอีกไม่มีอีกเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ตาย ไหนสำรวจอีกทีนึงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะทรัพย์สินและเงินทองตัวเองนะครับ เคลียร์ซอมบี้ออกจากตอนตั้งแต่ตอนภูเขานะครับ แล้วตำรวจที่เราขับมาจอด ซอมบี้แม่งก็ยังกระเด็นไกลเวอร์นะครับกระเด็นซะ กระเด็นซะให้รู้สึก ไอตัวนี้ไอตัวนั้น ไอตัวนั้นมันดิ้นชักกระเดี่ยวเล่นได้นะครับ ไปต่อช่วงหน้าครับ โอเคนะครับใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ skill นะครับนั่งค่ายพวกในเมืองนี้เล่นนะครับ skill ตอนนี้ไร้ค่ามากครับ และตรงนี้ผมยังงงว่ามันกดแล้วได้อะไรเนี่ย กดแล้วมันได้อะไรเหรอครับ ผมกดเล่นไปหนึ่งรอบอะตอน ผมเคยกดหนึ่งผมกดเล่นไปหนึ่งรอบแล้วนะก่อนที่จะมาค่ายพวกเนี้ยค่ายพวกนี้ที800กว่า ค่าได้เยอะมากเลยนะเนี่ยนะครับ skill ก็มีแค่นี้นะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับขึ้นรถแล้วมานั่งเล่นกันดูครับ ที่สุดท้ายครับ ดีซอมบี้ ซอมบี้แม่งก็โคตรตีกระเด็นอ่ะ ฮัลโหลซอมบี้ สวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดี สัตว์ดีสิสัตว์ดีแล้วก็สัตว์ สักที สัตว์สักทีอ้าวทำไมตีแล้วมันไม่กระเด็นบ้างวะ กูจะตกมาตายไหมวะ ความชิบหายบังเกิดเลยนะเนี่ยถ้าตกมาตายอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเราว่างมากผมขอว่ายน้ำไปที่นี่เฮ้ยก่อนกลับครับ ก่อนจบคลิปนั่งรถไปนี่ก่อน มันจะมี achievement หนึ่งนะที่จะทำให้ escape to อะไร EPC อะไรเนี่ย ACP A M แบบนี้นะครับ คือ escape อ่ะ โอ้โห สวยงามนะครับ อย่ากระโดดลงไปตาย มันไม่ดีนะครับ นั่นแหละเยี่ยมครับ ถึงพื้นยัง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  นานเนาะโอเค นะครับ ของเราก็มีให้ใช้เยอะนี่ นี่เก็บยาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สีชมพูมอร์ฟีนใช่ไหม อันเรามีอะไรแล้วสุด ก็ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวนี้ไว้นะครับก็จิ้มแม่งเข้าไปเลยนะครับ จิ้มแม่งให้หมดนะครับ อ้าวนั่นแหละ อู้ ที่รถจะได้เยอะนะครับ แล้วทำไมรถทหารอะไรมาจอดตรงนี้เนี่ย ทหารมึงอะไรมาจอดรถตรงนี้ นี่นี่ นี่อ๋อ มองมุมมองนี้ด้วยครับ อ่ะก่อนกลับ ก่อนจบคลิปนะครับ ซอมบี้แม่งก็สปอนใหม่รวดเร็วครับ ฮันยองอันเซโยฮันยองฮันยองฮันยอง วี ขับไต่เนินแม่งเลยแล้วกันนะ เพราะเนินนี้แม่งก็ แค่ภูเขาอ่ะมันแค่ภูเขาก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 มากนะครับ โอ้เราจะพังเหรอแค่นี้ เราจะพังใช่ไหมได้เราซ่อมก็ได้นะครับอุปกรณ์ซ่อมเราพร้อมนะครับ นักซ่อมประจำชาตินะครับ มันใช่เรื่องไหมวะ ปิง แค่นี้พอนะครับ แล้วก็อึ๊บอึ๊บสิลูก อึ๊บสิลูก ไป เรื่องน้ำมันนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ ก่อนจบคลิปขอสักเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ทำ achievement อันอะไร escape นะครับ escape ออกจากที่เนี่ยออกจากแบบนี้นะครับ สิเป้งยอฮัมมารีสิเมลา ปรุเอาปึ๊บไปสิปึ๊บไป ปึ๊บไป เนียเซโย มาในเวลานี้เราก็ขอหาของเล่นๆนะครับ ออกไปทำไมมันไม่กระเด็นแล้วอ่ะ อย่าบอกนะมันมีอู้ตัวสโคปเก็บเสียงครับ ไอ้ยะ อยากเล่นแล้วเสมาสโคปเก็บเสียงครับ แรงลูกกระสุนมันก็จะหมดนะครับ I believe I can fly ตึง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  แม่งไม่ตายนะครับ เก็บปืนก่อนปึ๊บ Come on Come on กระเป๋านะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับที่นี่ ของเขาดีจริงๆโดบยากันมันนะครับ โดบยากันมัน ทุกอย่างเต็มนะครับ เมื่อกี้เราเก็บอะไรมา สโมกสโมกกานิเย่ แดกเข้าไปเยอะนะครับแดกเข้าไปเยอะนะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับ ดูดิแดกเรื่อยๆแดกเรื่อยๆแดกเรื่อยๆ อู้ตกใจ ไม่หมดอีกแล้ว Smoke the every day กานิเย่ไป ดิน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  ดิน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  เสียงอะไร อู้สวัสดี สวัสดีโยมตบจุดเล่น เนี่ยผมจำได้ว่ามันมีของใต้น้ำอีกนะครับของใต้น้ำมีอะไรอ่ะ ก็ไม่มีนะเนาะ ใต้น้ำเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น เนี่ยเราต้องขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้นะครับ ต้องใช้ปลากัวนะครับปืบปืบปืบขึ้นมานะครับ ฟอกดี everyday มา ทำ achievement เล่นหน่อยดีกว่านะครับ จะสุดแล้วจะสุดแล้วจะสุดแล้ว สุดแล้ว ออกมาได้แค่นี้ อ๋อแล้ว achievement น่ะ โอเคนะครับก็เมื่อกี้นะครับเกมมันเกิดอาการหลุดขึ้นมานะครับทำให้ไม่สามารถเข้าเกมได้เลยเนี่ยต้องปิดเปิดคอมใหม่นะเพื่อทำการเข้าเกมนะแต่ด้วยความที่ว่าขี้เกียจนะครับ Unturned Preview ใช่ไหมครับก็เมื่อกี้นะครับที่ Escape from the อะไร PI เนี่ยนะครับก็เข้ามาดูในหน้านี้นะครับมันขึ้นมาแล้วนะครับ คือ Escape ปุ๊บแม่งเกมค้างเลยนะครับเนี่ย Goodbye from PI นะครับก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อ 10 นาทีที่แล้วนะครับ Unlock วันที่ 14นะครับ 9 นาฬิกานะครับนี่ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จไปนานแล้วนะครับวันที่ 10 นะครับ นั่งเล่นแล้วก็นั่งยิงไปนะครับใช่ป่ะ skill T อะไรไม่รู้นะครับ ไอตัว <laughs> คือตอนนั้นผมเห็นเนี่ยนี่ก็ survival เนี่ยแล้วก็ นี่ไงเพิ่งคิวไปนะครับเมื่อตอน 2 ทุ่มนะครับ อันนี้ก็ตัดต้นไม้นะครับให้ได้100นะครับ100จุดเซตนะครับ อันนี้อะไรสคูลนะครับ100 100 experience นะครับเก็บไปได้100 experience นะครับแล้วก็ preview นะครับคุณได้ unlock preview แล้วใช่ไหม เวอร์ชันอะไรแบบนี้ test version นะครับ อันนี้อะไร ไม่รู้ฮีโร่อะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเก็บยังไงไหนโดยเฉพาะตัวเนี้ย 10,000 experience ปั๊บไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวมาลองเก็บดูกันนะครับว่าตอนนี้ก็6 7เกือบจะ 1,000 แล้วนี่ 10,000 experience ใช่ไหมล่ะ ครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ทำไมเรา kill ได้หนึ่งตัวไม่รู้นะครับ อันนี้ kill animal animal ตอนนี้ไม่เคยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว อันนี้อะไรครับ Outdoor Man คือยังไงไม่รู้นะครับ Outdoor 126 นี่ kill player นะครับยังไม่ได้เล่น multiplayer นะก็ยังเก็บไม่ได้นะ kill player kill player 10 kill ซอมบี้ได้ 1,000 ตัวนะครับแล้วก็ 10ไอตัวใหญ่ไอพวกตัวใหญ่นะไอพวกตัวใหญ่ทั้งหลายทั้งหมด10ตัวนะครับนี่อะไร ไม่รู้นะครับแล้วการตายนะครับทั้งหมดเก็บให้ได้10ครั้งนะครับ แย่มากครับการเก็บ achievement นะครับ บ้า skill นะครับเก็บ skill ให้หมดอะไรแบบนี้มั้ง defense ก็เก็บเสร็จแล้วนี่อ๋อเป็นไอ้นี่คือส่วนของ skill นะครับ3ตัวนี้เก็บ skill 14 11 10นี่อะไร คือทุกอย่าง skill ของคุณเต็มหมดเลย Goodbye โอเค Welcome to PEC คือเล่นครั้งแรกวันที่10ใช่ไหมน่าจะใช่มั้ง นะครับ ฮะนี่อะไร Cheese 2010 Cheese Tournament ไม่รู้นะครับ A Day in the Sun นะครับ ไม่รู้ อันนี้ก็ตั้งแต่วันที่12นี่ตั้งแต่วันที่4นะครับ skill มีแค่นี้แหละมันเหลือแค่หลายตัวมากนะเนี่ยเหลือด้านล่างแค่นี้เองนะครับ ก็โอเคครับขอจบคลิปนี้นะครับช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่กดทำตามนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เกมนี้แม่งก็เล่นปลาไป23ชั่วโมงเกมนี้ก็เล่นปลาไป29ชั่วโมงเกมนี้ก็นั่งเล่น free time นะครับ มีเกมทั้งหมดแค่นี้เองนะครับแล้วก็ เกมที่เล่นนานที่สุดก็ Left 4 Dead Unturned Payday อันนี้คือเปิดเกมคาวถึงนานนะครับ อะไร Garry's Mod นะครับDefault Test BioShock Infinite นะครับ Starbound นะครับ Left 4 อะไร Seven Days to Die นะครับ Counter แล้วก็ Topping Terraria Final Fantasy Final Fantasy นะครับ The Hitman นะครับ มีแค่เกมต้องหลายเกมที่มีคนส่งมาแต่ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับอันนี้เล่นแล้วอันนี้เล่นแล้วนะครับพวก Premium Account Upgrade นะครับ Starbound นะครับ Metro นะครับ Killing for Toy Master นะครับ คือเกมมีหลายเกมแต่ไม่ค่อยได้เล่นนะส่วนใหญ่จะไปนั่งเล่น Minecraft นะแต่ตั้งแต่ตอนนี้ผมจะมานั่งเล่น Steam บ้างนะว่า Steam มีเกมเยอะมาก คือดูดิเกมกิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ย นะครับตามนั้นนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะสวัสดีครับ bye